สวัสดีครับ นี่คือช่อง TTENKIT ore นะครับ วันนี้เราจะมาสอนถ่ายรูปแบบคร่าวๆนะครับ ยังไม่ลงละเอียดมากนะครับ เอาพอถ่ายได้นะครับ ก็มาไปกันเลยเกริ่นนะครับขอเกริ่นไว้นะครับ ว่านี่คือภาพ low นะครับเป็น 1080p แบบ low นะครับ เกมนี้จะมีความชัดภาพเนี่ย 4 ระดับ เอ้ยเลเวลกราฟิกภาพนะครับ ก็จะมี very low low medium high แล้วก็ ultra นะครับ ultra จะสุดเลยนะครับ ยิ่งไปคุณได้ปรับภาพแบบ 4K เนี่ยครับ มันจะแหลมเลย แต่ของผมยังเป็นแค่ 1080 นะ ก็เลยยังไม่ได้นะครับ ก็น่าเสียดายไป แค่นี้ก็บอกตรงเลยว่าสวยแล้วนะครับสำหรับการถ่ายรูปเนี่ย เกมนี้ผมรู้สึกว่าหาแสงนะครับ แสงอยู่ทางไหน เดี๋ยวเราไปหาที่ถ่าย ความจริงถ้าแสงดีๆนะครับ ที่สวยๆเพียบเลยนะครับ ในแบบของเราวันนี้นะครับ เป็น Subaru Impreza WRX STI นะครับ เป็นโฉมหน้าเหี่ยว กระตุก ชนพอดี อย่างน้อยก็ได้ถอยเหมือนกันนะครับ
In 400 meters, you will arrive at your destination.
แต่แดดวันนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย แต่ไม่เป็นไร เราจะพยายามงัดมาให้ได้นะครับ เราจะถ่ายอย่างนี้แหละ เดี๋ยวรอรถคันนี้เลี้ยว จอดกลางถนนนี้เลยนะครับ เรียบร้อย กด P นะครับ P เกมนี้คือ Photo นั่นเอง นี่คือแสงนะครับ ตอนนี้มุมได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าแสงเนี่ยมันอยู่ตรงนู้น ตรงกลางหัวนะครับ แต่ถ้าแสงอยู่ด้านในด้านนึงเนี่ย จะถ่ายได้สวย มี texture ภาพจะมี texture กว่านะครับ หลายคนอาจจะสังเกตว่า เฮ้ย มันมีไอ้รอยบุบอะไรแบบนี้มัน reset ได้นะครับ ผมจะบอกเลยถ้ากด R เนี่ยคือ reset damage นะครับ นี่ครับ R reset damage นะครับ เอามาดูปุ่มคำสั่งบนหน้าจอง่ายๆของเราก่อนนะครับ นี่ Enter คือ takephoto E exit ESC exit นะครับ F คือ focus นะครับ Y นี่เป็นปรับ effect P นี่คือ promo fix shot นี่ก็คือเป็นอีเวนท์ที่เราจะได้รถนะครับ ถ่ายรูปรถไม่ซ้ำกันเนี่ยไปเรื่อยๆ 100 คันจะได้ Ferrari Polyfono นะครับ ส่วนถ้าได้เท่าไหร่นะ 200 คันจะได้ Porsche ตัวรุ่นไหนนะ น่าจะ 911 ตัวเก่ามั้งครับ ที่เป็นรถของรถคันสีดำใน Midnight War Grand มีใครเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้ไหม สนุกนะ มีเป็นตู้เกมด้วย เรากดรีแล้วใช่ไหม จะมาพาซูมก่อนนะครับ Z นะครับ เกม Z คือซูมเข้า C คือซูมออกนะครับ Q เนี่ยคือเอียงซ้าย E คือเอียงขวานะครับ ส่วนขึ้นลงเนี่ย ก็คือ page up กับ page down นะครับ PG up PG down นั่นเองนะครับ นี่ page up อันนี้คือ page down ก็จะได้มุมที่เท่กว่า โดยเฉพาะรถโหลดเตี้ยเนี่ยถ่ายมุมเตี้ยแล้วสวยขึ้นเนี่ยจะสวยนะครับ WESC คือเดินนะครับ ส่วนหันซ้ายหันขวานี่คือลูกศรนะครับ ไอ้ปุ่มลูกศรขึ้นขึ้นลงลงของเราทั้งหลายนะครับ ซ้ายคือซ้ายขวาขวาขึ้นขึ้นลงลงนะครับ W ข้างหน้า S ข้างหลัง โอเค ซูม นี่พาดูรายละเอียดของโลของเกมนี้นะครับ เราจะเห็นเบกเบมโบเลยนะครับ นี่โฟกัส ถึงอาจจะไม่ค่อยนะครับ อาจจะดูเป็นดินน้ำมันนิดหน่อย แต่โดยรวมก็สุดยอด นี่อาจจะถอยนะครับ เพราะมันเป็นเนิน โฟกัสเรียบร้อยนะครับ ซูม นี่คือได้แล้วละครับ รูปหนึ่งซ่อน เอียงนิดนึง ปรับภาพให้มันตรงเสยขึ้นให้เห็นวิวข้างบนนะครับ การปรับของเกมนี้นะครับ คือกด Y นะครับ Y มันก็จะมี preset เนี่ย จะมีให้เลือกนะครับ มี custom มี soft อันนี้คือเขาจะปรับโทนให้นะครับ อันนี้หลายคนก็ชอบเล่นเนาะ เห็นในกลุ่มจะอัพกันก็สวยดีนะครับ ขาวดำก็มีให้เลือกเต็มไปหมดเลย แต่ผมแนะนำก็คือ หลายคนอาจจะชอบ soft ชอบ contrast แล้วค่อยมาปรับ มันก็จะขึ้น custom ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือก มันจะมี เอานี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ปรับเป็น custom Shutter Speed นี่คือความคมชัดทั้งหมดนะครับ เราจะปรับเต็ม Focus Mode เราเป็น Tracking นะครับ Panning นี่จะชัดเกือบทั้งหมดเลย เอาเป็น Tracking เพราะเราจะโฟกัสที่รถ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะครับ โฟกัสเอาเต็มนะครับ ผมจะเอาเต็มไปก่อน อันนี้คือความสว่างภาพ เราจะปรับ aperture นี่คือ ถ้าคุณวิ่งด้วยความเร็วนะครับ อันนี้ damage เต็มๆ แต่ถ้าคุณอยากได้หน้าชัดหลังเบลอเนี่ย อันนี้สำคัญเลยนะครับถ้าเราปรับสุดเนี่ยจะเบลอมากๆเลย ตอนนี้รถเบลออยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะโฟกัสรถก่อน ป้าง นี่เห็นไหมครับ ข้างๆเขาจะเบลอแล้ว ซึ่งทีนี้ถ้า bokeh เนี่ยมันจะมีให้เลือกนะครับ ระหว่าง Circle Diamond Pentagon Hexagon นะครับ ห้าเหลี่ยมกับหกเหลี่ยมนั่นเอง Diamond ก็คือรูปทรงแบบออก แล้วแต่คุณจะชอบผมเอา Pentagon แล้วกัน Quality กับ Fast นะครับ เอาเป็น Quality แล้วกัน Contrast ความมืดสว่างภาพ เราจะเอาเป็น กลางๆ สัก 60-70 พอ Color ดึงสีไหม เราจะเอาประมาณนี้แหละ Brightness นิดหน่อยนะครับ Sepia ขอดึงสี Sepia ออกมานิดนึง Sepia นี่คือสีชา ชาไปถึงมืด เราจะดึง Sepia มาสัก1 2แล้วกัน Vignette นี่คือขอบดำนะครับ โอเค ทีนี้กดโฟกัสรถ กดถ่าย แชะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเราจะได้รูปรูปหนึ่งแล้ว continue save นี่ถ่ายไว้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ไม่เอา อันนี้เสียดาย มีเสียดายเยอะนะครับ ถึงแม้ว่าถ้ามันจะมีแอปเซฟแล้วก็ตามนะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งว่าถ่ายรูปแล้วเนี่ยไปเอารูปได้ที่ไหนนะครับ กดแชร์ เรียบร้อยนี่คือเราจะได้รูปของเราแล้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยนมุมกันบ้าง ถ่ายจากด้านหลังก็สวยได้นะครับ เพราะตอนนี้แสงอยู่ข้างบน ถ่ายยังไงก็สวย ตอนนี้มูฟเมนต์ลำบากเพราะว่าติดซูมเราขยายออกก่อนแล้วกัน เดี๋ยวปกคลิปก็จะเป็นก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้วันนี้เนี่ยผมมีเวลาไม่พอผมจะ uncut นะครับ แต่จะ cut ตรงเอาอีกแอปที่พลอยเอารูปใน Forza มาใส่แทนแล้วกันนะครับ ก็จะบอกว่า Valorant ก็อัดไม่ได้ Forza อัดตอนแรกแล้วไม่มีไมค์นะครับ ไมค์ไม่ติด ตอนแรกผมทำเป็นคลิปแต่งอันนี้เลย แล้วก็ถ่ายรูปได้มุมนะครับ จะเป็นมุมปกคลิปมุมแบบเดียวกันกับอันนี้แหละครับ แต่ว่าอันนั้นแสงจะสวยกว่านะครับ ถ้าหาแสงมาตอนหมอๆนี่บอกเลยว่าสวย แล้วก็ถ่ายรูปไป ก็จะประมาณนี้ โอเค แนะนำนะครับ มีที่ที่หนึ่งที่น่าจะสนุกกับการถ่ายรูปไม่น้อยกับเมืองเลย อ้าว จะกดเข้าโฟโต้ทำไมล่ะเรา เดี๋ยวจะเปิดแมปให้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปถ่าย ตอนนี้ยังไม่กลางคืน ไม่รู้จะทันหรือเปล่า นี่นะครับ สนามบินน้อยของเรา โอเค 2.5 กิโล สั้นๆใกล้ๆ
In 200 meters,
ไป ด่วนๆก่อนแสงจะไม่ค่อยดีไปกว่านี้นะครับ
turn right. Turn right.
จะบอกว่าแสงถ้าจากตอนเช้าเนี่ยสวยนะครับ มันจะหลักการเหมือนเราถ่ายชีวิตจริงนะครับ ชีวิตจริงเขาจะบอกว่า แสงสีออกส้มๆเนี่ยจะออกมาสวยกว่านิดหน่อยนะครับ ไม่นิดอะแล้วแต่คนนะครับ แต่ผมเกมนี้นี่ดึงแสงออกมาได้มากเลยนะครับ ถ้าแสงออกส้มๆเนี่ย เดี๋ยวผมคิดอะไรไม่ออกเนี่ย ไปดูปกคลิปนะครับ ปกคลิปนี่จะเป็นแสงออกส้มๆนั่นเอง มุมใกล้ๆกันนะครับ ถนนเส้นเดียวกันเลย แต่ว่ามุมใกล้ๆ ถ่ายด้านหลังรถเหมือนกัน แต่จะบอกว่าผมรู้สึกว่าแสงมันสวยกว่านะครับ ไม่ใช่รู้สึกว่าความจริง ทะลุเลยแล้วกัน นี่นะครับ ผมจะเรียกว่า สนามบินเก่าแล้วกันนะครับ
You have arrived at your destination.
สนามบินเอาไว้แดกแล้วนะครับ นี่คือสนามบินสังเกตจากหอนั่นนะครับ นี่ที่ถ่ายเยอะนะครับ เป็นทั้งที่ drag ที่ฝึก drift ก็มีโดนัทอยู่ข้างหลังนะครับ drag อยู่ทาง ไหนทางนู้น นี่คือ drag นะครับ นี่บอกเลย ตรงนี้ แสงออกมาแล้วเราก็จะ หักอย่างนี้นะครับ photo ถ่ายตรงถ่ายอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมเป็นคนชอบมุมอะไรแบบนี้ ฝนตกด้วยเหรอ หรือปกคิดว่าจะเป็นอันนี้ดี สวยดีนะครับ สีเนี่ยดึงมาดีแล้ว เดี๋ยวเราดึงอันนี้ให้มืดลงไป นิดหนึ่ง โชว์ความเป็นเงา เรียกว่าเราจะเล่นกับเงาแล้วกันนะครับ ดึงคอนทราสต์มากกว่านี้ โอเค เรียบร้อย ถ่ายครับ แชะ นี่ สวยครับ สวยบอกเลย ที่นี่ลูกเล่นเยอะนะครับ แล้วยิ่งถ้าเราหาโฟกัสที่มันตรงกลางพอดีอย่างนี้นะครับ ถ่ายแพลนเข้าไปมีอุโมงค์แหลม อันนี้คือเซตที่ผมถ่ายรูปมา นี่ อันนี้คือแสง ที่ออกว่าออกส้มกว่านะครับ เดี๋ยวหารูปลบรูปก่อน อันนี้แล้วกัน ถ่ายอัดมา 11 นาทีแล้ว เดี๋ยวเรา คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเซฟรูป เรียบร้อยครับ นี่คือการถ่ายรูปให้มันสมจริงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดู วิธีเอารูปจากเกมนี้เลยนะครับผม ว้าว ตอนนี้เราก็อยู่ในแอปพลิเคชันชื่อ Forza Hub นะครับ เป็น Hub เป็นตระกูลทั้งหมดของเกม Forza นะครับ มีทั้งฟีเจอร์ข่าวสาร อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นพวกข่าวสาร New and Event อะไรก็ว่าไป Gallery Games ดูซิเราเคยเล่นอะไรกันมาบ้างก็มีนะครับ มีแนะนำเกมว่าตอนนี้ยังมีเกมอะไรใน store บ้างอยากเล่น Forza 2 Fast and Furious Edition นี่ก็ดีนะครับ Forza 3 นี่บอกเลย เขา co กับ Hot Wheels Forza 4 เลยได้ ซากรถ Hot Wheels มาเล่นนะครับ ของเรามี James Bond Edition นั่นเอง ถ้าพูดหลักๆเลย แต่เราไม่มีเงินนะครับ DLC ถ้าเราซื้อตัว Ultimate เกมนี้นะครับ จะได้ อันนี้ด้วยนะครับ แอปนี้ ทั้งคู่นะครับ ทั้ง Forza Horizon เกมทั้งหลายเนี่ย แล้วก็ แอป Forza Hub เนี่ยโหลดมาจากอันนี้นะครับ เขาเรียกว่า Microsoft Store นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะเข้ามาที่ Gallery นะครับ รูปนี้ มันจะมี Turn 10 Pic เนี่ย ก็คือที่เขาโหวตกันมาเนี่ย ใครอยากได้รูปรถสวยๆ ที่แบบไม่ใช่เราถ่ายเอง ก็มีนะครับ นี่อันนี้ก็สวยเลย เพียบนะครับ สวยกว่าผมเยอะ Community Friend เพื่อนที่เรามี friend เนี่ย เขาถ่ายรูปในเกมนะครับ ภาค3 ภาค3มีโรลส์รอย ผมยังอยากได้โรลส์รอยเลยอะ ภาคนี้ไม่มีโรลส์รอยนะ มีเบลลี่แทน นี่ครับ เราคลิกมาที่ My Photo ก็จะมีรูปให้เลือกเลยนะครับ นี่ ตั้งแต่เก่ายันใหม่ครับ นี่นะครับ มีรูปทั้งหลายแล้วก็จะกด ปุ๊บ อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นคลิปปกคลิปแล้วกันนะ เมื่อกี้เอาไว้สอนเฉยๆรูปไม่เข้านะครับ บางทีจะบั๊ก กดดาวน์โหลด แล้วก็เลื่อนลงมาให้มีตั้งชื่ออะไรผมจะตั้งเป็นรหัสนะครับ 87 แล้วก็ตั้ง 88 เซฟ อย่างนี้นะครับ ไหนๆก็เซฟอีกรูปหนึ่งเลยแล้วกัน อันนี้ก่อนแต่ง before and after 88 ใช่ไหมแล้วก็เซฟเป็น 89 ตั้งเป็นชื่ออื่นก็ได้นะครับ มีตั้งไฟล์ JPEG เดี๋ยวดูซิ ว่ามันทำไฟล์อื่นได้ไหม โอเค มีแค่ JPEG นะครับ แต่เสียดายที่มัน ไม่มีรูปอีกอันหนึ่งนะครับ ไม่มีจริงๆนะครับ เพราะว่ารีหน้าก็ไม่มี โอเค คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย